สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้พี่กุ้งใส่รีเทนเนอร์นะลูก การพูดอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ใส่นานฟันเกนะลูกนะ นี่ค่ะ อันนี้คือสิวติดสารนะลูกนะ สิวติดสารก็คือผิวของน้องลูกใช้ครีมกลุ่มขาวมาเป็นระยะเวลานาน แล้วพอเสร็จปุ๊บหนูลองสังเกตเนื้อผิวดีๆนะลูก มันจะเป็นเนื้อผิวที่แดงนะคะ แดงแบบเห็นเส้นเลือดเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิวแบบนี้ขึ้น น้องบอกว่านะคะ ใช้ครีมตามเพื่อนนะคะ ตอนที่ใช้หน้ามันขาวมากเลยค่ะพี่กุ้ง แต่พอหยุดใช้นะคะ มันก็เป็นสิวแบบนี้ขึ้นเลยนะคะ นี่ลูก แต่พอขึ้นสิวแบบนี้นะลูกนะ พี่กุ้งบอกได้คำเดียวนะคะ ถ้าหนูไม่กดออกนะลูก ไม่หายนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ เงยหน้าให้พี่นิดนึงนะลูกนะ พี่กุ้งจะไม่สร้างรอยให้ลูกค้านะลูกนะ นะ ถ้าสิวแบบนี้นะลูก เรากดออกก็หาย แล้วก็ผิวแบบนี้นะลูก ผิวที่แดงๆนะลูก เราจะพอกมาร์คสาหร่ายนะคะ ผิวการแดงของผิวในจุดนี้จะลดลงนะคะ หลังจากที่เราพอกเลย แต่ถามว่าผิวนะคะ ต้องใช้เวลาการสร้างไหมคะ กว่าผิวจะดีขึ้นใช้เวลาการสร้างนะลูกนะ ถ้าผิวนี้พี่กุ้งแนะนำนะคะ พอกต่อเนื่องสัก2เดือน คุณจะได้ผิวใหม่เลยลูก ได้ผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรง ส่วนสิวอุดตันที่เป็นนะคะ ที่พี่กุ้งกดเนี่ยลูก เนี่ยคือกดออกเนี่ย กดแล้วหายเลยค่ะลูกนะ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิวที่มีหัวนะคะ พอเรากดหัวออกปุ๊บ หายเลยนะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่การดูแลผิวหลังจากการกดสิวลูก ทำให้ผิวในจุดนี้นะคะ ดีขึ้นได้ไวนะคะ หลังจากการกดสิวเราไม่ลืม เอาหนูวางไว้ก่อนลูก หลังจากเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืมนะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวยางลบค่ะ เพราะว่าผิวของน้องนะคะ สิวไม่ได้เยอะ เราใช้ตัวยางลบป้องกันผิวไม่ให้เป็นแผลเป็นแล้วก็ทิ้งรอยนะคะ เราจะมาร์กลดรอยแดงของผิวนะคะ ผิวแดงแบบนี้หนูทาอะโลนะลูก จะช่วยในการลดการแดงแห้งลอกของผิวได้ดีมากๆ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวกระปุกนี้นะลูกนะ ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างนะคะ สร้างผิวใหม่ให้ดี สร้างผิวใหม่ให้แข็งแรง แล้วก็ลดการเกิดสิวให้กับเราได้นะคะ พี่กุ้งฝากด้วยนะคะ และเดี๋ยวพี่กุ้งจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ